กรุงเทพมหานครคือเมืองหลวงและเมืองที่มีประชากรมากที่สุดของประเทศไทยกรุงเทพมหานครเป็นจุดรวมของความเจริญทั้งในระดับประเทศและระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เมืองตั้งอยู่บริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเจ้าพระยา โดยมีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านใจกลางเมืองและแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองฝั่งหลักได้แก่ฝั่งพระนครและฝั่งธนบุรีกรุงเทพมหานคร มีพื้นที่ทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปดจุดเจ็ดสามเจ็ด ตารางกิโลเมตรและมีประชากรในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประมาณ สิบ ล้านคนหรือคิดเป็นร้อยละสิบสามของประชากรทั้งประเทศหากนับรวมเขตปริมณฑลประชากรจะเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ สิบเจ็ด ล้านคนส่งผลให้กรุงเทพมหานครมีสถานะเป็นมหานครและเอกนครซึ่งหมายถึงเมืองที่มีอิทธิพลโดดเด่นอย่างยิ่งเหนือเมืองอื่นๆในประเทศเดียวกันในด้านการบริหารปกครองกรุงเทพมหานครมีลักษณะพิเศษแตกต่างจากจังหวัดทั่วไปกล่าวคือเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น